สวัสดีครับ สวัสดีคนเลี้ยงหอยทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตอีกเช่นเคยนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ อย่างเยอะนะครับ ลูกหอยของเรา ประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ นี่ บรรยากาศนะครับ เป็นชุดแรกของเรานะครับ ที่ทดลองเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ผ่านแล้วนะครับ ได้ลูกตัวโตก็โตนะครับ เป็นไซส์จะเท่าเหรียญบาทแล้วนะครับ นี่ บ่อของเราเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ นี่ก็ โอ้โห เยอะไม่เบานะครับ เห็นเท่านี้ก็เป็นร้อย 200 แล้วนะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ดูการเลี้ยงนะครับ การเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเจริญเติบโตของเขานะครับ ว่าเขาจะพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ เยอะพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นอาหารของเขาก็สาหร่ายหางกระรอกนะครับ ชอบไอ้ที่สุดก็คือลำอ่อนนะครับ นี่ เอาลำอ่อนเสริมแล้วก็จะมีหัวอาหารเล็กน้อยนะครับ ใส่เยอะไม่ดีนะครับ ลำอ่อนทำให้น้ำเน่านะครับ ฝั่งนี้ โอ้โห เยอะอยู่เหมือนกัน โตก็มีนะครับ ชุดนี้โตกว่าเพื่อน อย่างเยอะ อย่างเยอะ สนใจสอบถามการเลี้ยงและก็วิธีได้นะครับ วิธีการเลี้ยง ทำระบบน้ำแบบไหนนะครับ ยินดีให้คำตอบและคำปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ